ทั้งในห้องโดยสารและในห้อง
เปิดใช้โดยไม่มีเหตุจำเป็นถือเป็นความผิดที่ร้ายแรง
With Thai Air
สวัสดีครับทุกคน RUNG YOO KAOLEE นะคะเอ่อผมถึงเมืองไทยเมื่อวานแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมมาเที่ยวต่อที่ไหน ทุกคนรู้ได้ยังไงพาวภูเก็ตนะครับภูเก็ตจริงๆแล้วผมมาเที่ยวที่เกาะ ยังไม่บอกดีกว่า ยังไม่บอกดีกว่า <laughs> อยากใครทุกคนสงสัยว่า RUNG YOO KAOLEE มาเมืองไทยแล้วก็เที่ยวเที่ยวไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูหมดเลยนะครับทุกคนโอเคเนาะโอเคไปเที่ยวไปเลย โอเคเช่ารถก็เรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้ผม <laughs> ขับรถเมืองไทยใช่ไหมครับเรารู้สึกแปลกมากเราก็ไม่คุ้นเคยด้วย เพราะเออที่เกาหลีก็มันขับรถด้านขวาแต่ไทยก็ขับรถด้านซ้ายใช่ไหมครับเออก็เดี๋ยวค่อยๆชินค่อยๆชินใช่ไหมครับโอเคไป โรงแรมก่อนนะครับ โอเคถึงที่โรงแรมเรียบร้อยนะครับกำลังเข้าห้องอยู่นะครับตอนนี้
แล้วก็มีฟรีคายักหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คือเป็นเส้นนี้นะครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นเช้านะครับแนะนำเป็นช่วงเช้านะครับ
ถ้าจะเล่นคายักก็มาตอนเช้า
ขยะ
นี้เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ
ว้าว
ครับผม
ถึงโรงแรมแล้วนะครับโรงแรมนี้ก็มันเออใหญ่ดีแล้วก็ข้างนอกก็เป็นอย่างนี้นะครับดูสิครับ ว้าว ว้าวไปได้ดู มีปลาด้วยนะครับ หิวละ <laughs> หิวแล้วครับถึงถึงโรงแรมแล้วก็หิวข้าวเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวแถวแถวโรงแรมนี้นะครับมีร้านอาหารอร่อยอร่อยนะครับจะกินอาหารใต้นะครับอาหารใต้โอเคเนาะไปกินข้าวก่อน ขับรถจากโรงแรมไม่กี่นาทีก็ถึงร้านอาหารแล้วนะครับ เย้ถึงร้านอาหารแล้ว บรรยากาศร้านดูเป็นอาหารบ้านๆแต่คิดว่าต้องอร่อยแน่ๆแต่ตอนนี้จะเข้าร้านยังไงเนี่ย <laughs> ถึงแล้วนะครับ ที่นี่คือร้านอาหารที่เขารัก ชื่อบ้านเขารักซีฟู้ดนะครับ ก็มีอาหารซีฟู้ดหลากหลายเลย โอเค อย่างนั้นเข้าไปในร้านก่อนนะครับ สั่งอาหารพื้นบ้านของภาคใต้นะครับ ครับ ปลาแกงส้ม
ขอบคุณค่ะ
แกงส้มปลา
ปลาดุก
ปลาดุกใช่ โอเคทุกคนอาหารที่สั่งมามาหมดแล้วนะครับมาครบหมดแล้วนี่คือผัดกุ้งกะปิสตอนะครับแล้วผัดผักเมี่ยงกุ้งสดด้วยนะครับแล้วนี่คือแกงส้มปลาดุกนะครับปลาปลาไทยทอดด้วยนะครับโอ้เนี่ยเมนูนี้ผมไม่ค่อยกินเลยนะครับยังไงก็มันน่ากินทุกอย่างเลยโอเคกินก่อนนะครับนี่นี่ แล้วก็ใส่น้ำด้วยกะปิด้วยนี่ โอ้โห โอเคเนาะชิมก่อนนะครับ อืม พอดี อืม อืม เผ็ดนิดนึงนิดเดียวจริงเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆกุ้งใหญ่มากกะปิหอมมากเลยนะครับจริงๆแล้วมันส่วนใหญ่คนเกาหลีมันกินกะปิไม่เป็นแต่ผมไม่ใช่คนเกาหลีแล้วนี่ไงก็ที่ปากแล้วผมบอกอร่อยมากอร่อยมากจริงๆนะครับแฟนบอกว่าเนี่ยผัดเมี่ยง ผักเมี่ยงอันนี้เป็นมีชื่อเสียงที่ภาคใต้นะครับก็เลยก็ผมสั่งมาด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยเนาะ ลองชิมนะคะบอกว่าอันนี้ไม่ค่อยกินเลยอ่ะ ผักนี้ไม่ค่อยกินเลยเนี่ยหอมก่อน โอ้ กลิ่นอ่ะกลิ่นนี่อ่ะ กลิ่นมันแปลกมากเลยอ่ะเจ๊ หอมนะ อืม อืม ผักเมียนี่หอมเหมือนกันนะครับหอมมันแต่หอมอีกแป้งนึงไม่เหมือนกับกะปิเลยหอมอีกแป้งนึงนะครับอร่อยมากนี่เนี่ยผมไม่ไม่ค่อยกินเลยนะอันนี้เหมือนที่ปลา เรียกว่าอะไรนิกุราจิที่เกาหลีเลยอ่ะ เขาให้น้ำจิ้มด้วยนะครับมีสองแบบเลยนะมะม่วงนี่มันเปรี้ยวเปรี้ยวแน่นอนเผ็ดเปรี้ยวเลยเดี๋ยวเราอีกแป๊บนึงคืออย่างเงี้ย โอ้โห น้ำจิ้มนี่แหละเออ อืม หอมกรอบกรอบ กินกับชิลลี่ซอสนะครับ ว้าวกรอบมากอ่ะ ว้าวอร่อยมาก ผมชอบแกงส้มมากแต่อันนี้ก็อยากแกงส้มอีกเป็นนึงนะครับเพราะว่าแกงส้มภาคใต้หน่อยภาคใต้ก็ เอ่อเผ็ดมากกว่า <laughs> อืม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง ชู นี่ไงเห็นไหมครับ เรากินไปแบบนี้ ในปากตัวนี้ก็ร่าเริงมากเลยร่าเริงมากอร่อยมากจริงๆอร่อย สั่งอาหารสี่อย่าง ว้าเยอะมากอะเยอะมากแต่อยากกินอีกอยากกินอีกอยากกินอีกนะครับจริงๆแล้วว่าอร่อยทุกอย่างนะครับอร่อยทุกอย่างเออไม่ใช่สิมันมาภาคใต้ก็ต้องพูดว่าร่อยจังฮู้ทุกอย่างเลยนะครับผมชอบที่สุดคือ มันเลือกไม่ได้จริงๆครับเลือกไม่ได้อะเลือกไม่ได้อะอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็อร่อยมาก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  เลือกไม่ได้จริงๆนะครับถูกใจปากมากเลยถูกใจปากมากเลยนะครับ กินไม่ไหวแล้วครับกินไม่ไหวแล้ว ตักข้าวก็สามจานแล้วนะครับว้าสุดยอดเลยอร่อยมาก โอเคทุกคนกินข้าวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับราคาถูกมากเลยนะครับอาหารสี่อย่างโอ้ทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมครับหกร้อยห้าสิบหกร้อยเก้าสิบห้าบาทเลยครับว้าวสุดยอดเลยวันนี้ผมกินข้าวที่บ้านของวังซีฟู้ดที่พังงานะครับผมมาเที่ยวที่ภาคใต้วันแรกนะครับวันแรกเออถึงแล้วก็แค่เอาเอากระเป๋าวางที่โรงแรมแล้วก็ออกมากินข้าวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโอเคพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวทะเลเลยโอเคเนาะ อยากไป thailand เร็วๆจริงๆเลยนะครับทุกคนใครๆอยากรู้ว่าลุงอยู่เกาหลีมาเมืองไทยแล้วก็มาเที่ยวแบบไหนแอบไปเที่ยวไหนนี่ก็รอชมเลยนะครับโอเคเนาะทุกคนถ้าถูกใจคลิปของวันนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับโอเคเนาะทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะคะวันนี้ก็แค่นี้ก็นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย